สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบาทาครับ อัปเดตพี่น้องส่งงานบอสน้อยครับ มื้อนี้ครับ อำเภอกุดจับพี่น้องครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะตก ทีมรถบัสถืกไล่ที่ออกมาข้างนอกพี่น้อง พ่อใหญ่โกเลยออกมาสุดโกเลย ออกมาไกลแล้วครับ พื้นที่ข้างหลังเยอะเหมือนเมื่อวานนี่แหละครับ แต่ว่าเยอะแบบออกข้างเด้อพี่น้องเด้อ เยอะกว้างบ่ได้เยอะยาวคือเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เยอะด้านหลังยาวครับ มื้อนี้ด้านกว้างครับ ได้ครับ นี่ครับ ทีมรถบัสเฮาจอดอยู่ด้านขวาของเวทีครับ หันหน้าทางหาผู้ชมครับ ฟรีครับ มื้อนี้ฟรี ฟรีหยังติ เบิ่งฟรีแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้งานฟรีครับ งานฟรีครับ อำเภอกุดจับเฮาจัดให้เบิ่งฟรี อัปเดตสาดเสื่อก่อนพี่น้องมื้อนี้ ย้อนแสงนิดหน่อย พระอาทิตย์กำลังจะตกครับพี่น้องครับ ครับ บริเวณกว้างใหญ่ไพศาลครับพี่น้องครับ มาเลยครับ รับรองว่าไม่ได้ยืนครับ มีหม่องนั่งเต็มเหยียดครับ สำคัญแต่ว่าผู้ใดมาช้าก็สิได้ไกลเวทีแหน่ ผู้ใดมาเร็วก็สิได้ใกล้เวที จองแล้ว จองแล้ว จองแล้ว
มาอ่านพี่ มาอ่านอันนี้ มาอ่านอันนี้
โอ้ มานั่นนี่ ป๋าแล้ววะ เขียนว่าจังไดล่ะพ่อ
จักเป็นบ้านใดผู้นี่
บ้านว่าจังไดล่ะบัดนี้ ห่วย สร้างว่าแต่ บ่กล้านั่งดึก โอ้ คือคักคือแน่แต่ เอ้า เสี่ยนนท์
โอ้ ไม่ใช่หลอดด้วยนี่
โอ้ ม่วนเสี่ยนนท์บ่ครับ เอ้า ขอโทษครับ คุณพ่อการชัย โอ้ จำคนผิด
ธรรมดาละ เฒ่าแล้วตาบ่ดี
โอ้ เจ้าเป็นหยังคือให้คนมาปูสาดหลายแท้ ฮะ
ข้อยเอารถลงมาพี้ล่ะ ข้อยย้านเขาตีกันใส่หั่น
อย่าหาว่าเถาะ อยู่นี่เขาบ่ตีกันแม่นบ่แม่
บ่เขาบ่ตีครับ
เนาะ
แต่เก่าเรามาหอดก่อนหมู่เลย เรามาถ่ายคลิป
อาชีพเราเด้ อาชีพเราเด้ เราบ่ได้เป็นหมอลำเลยเด้เดี๋ยวนี้ เราบ่ได้เป็นหมอลำแล้วเดี๋ยวนี้
เอามาพัดให้แน่นี่ มายืนแน่
พี่น้องเอ้ยออนซ่อนสาดเสือพี่น้อง ออนซ่อนสาดเสือ อายะ งานฟรีงานฟรี งานฟรี สีมาเร็วมาซา กันแล้วคือเก่าครับเวทีครับ มาเร็วกะ ซ้ำนี่มาซากับซ้ำนี่ครับ นี่ครับ6 โมงแรงครับพี่น้องครับ6 โมงแรงครับ ฟ้อหนาเรียบร้อย จางลำโพงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวนี้ก็เอาโค้งทัดเขียนที่บัตรพี่น้องครับ จอ LED ครับ กำลังติดตั้ง สุดยอดวะล่ะพี่น้องครับ ทีมงาน จบบ่เกิน2 ทุ่มเทศเสียง3 ทุ่ม จวดจาดฟาดบึ้มครับพี่น้องครับ งานนี้ไม่ต้องห่วงบ่ต้องพะวงเรื่องฝนฟ้าวันนี้ บรรยากาศน่าเที่ยวบรรยากาศน่าชมสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับพี่น้องครับ งานฟรีงานฟรีครับอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี พี่น้องครับโอ้อากาศกำลังเย็นสบายครับพ่อค้าแม่ขายแต่วันซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ พูดนะ กว้างใหญ่ไพศาลพี่น้องครับ มาเด้อจูคนได้เป็นหมื่นสองหมื่นพุ่นเด้ บ่ได้หน่อยเด้ จวดจาดฟาดบึ้มกับทีมงานครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอา อัปเดตหน้าเวทีแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังเวทีส่งงานครับ ให้บอดหน่อยเอาเต้นแน่ครับ เป็นยังไงผู้ใดอยู่จังใดเนาะพี่น้องเนาะเต้นมานะอยู่จังใดครับเต้นอีหลาอุ้งอิงอยู่หม่องใดครับพี่น้องครับ หาเพิ่นเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวเรื่องคลิปป๋าโก้แล้ว โอ้มันคือมีแต่หลุมมีแต่บ่อระวังดีๆเด้อพี่น้องเอ้ย เข้ามา หลังเวทีครับมีแต่หลุมขุดคบขุดกาปู แหม มีโอกาสขาหักได้เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ฮะ มีแต่หลุมครับนี่ครับโอ้ย ระวังเด้อ ปนิโกแล้วสิ โตนก้อนหมูนี่ นั่นเข้ามาก็เจอเต็นท์ศิลปิน ครับ สองเต็นท์เฮี้ยงกัน ครับพี่น้องครับ นี่เต็นท์ศิลปิน นี่หัวหน้ารูปหล่อผมครับบอสโจครับสวัสดีครับบอสโจครับ
ได้พระ
เออปั่นไฟแล้วพี่น้อง ปั่นไฟแล้วบึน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 แล้วบัดนี้ ห่วย เป็นลูกสาวคือห้องกตะกลางครับ ยังบ่ทันได้แอมอยู่เฮ็ดจังไดบัดนี้ เอามาทางพี่ก่อน แวะชม ครับเต็นท์สีบอลสองเต็นท์ แต่หลังคาจืดๆนี่ บ่แม่นของมานะครับผม แต่แม่นก็แม่นตัวนี้เด้อ
เย็นแล้วยังไม่หายร้อนเลยพ่อ
ฮะ
เย็นแล้วยังไม่หายร้อนเลย
ใช่เหรอ
แต่น้ำโอ้ไม่ได้กินน้ำหมด8 แก้วแล้ว
ปาดเอากินหลายๆกินหลายๆเอาทั้งหลังเพิ่นตัวนี้บ่แม่นทั้งหน้าตัวนี้
ข้างหลังออกซอยกลางหมดเลย
ฮะ
เขาให้ออกซอยกลางหมดเลย
เหรอ แหมว่าเป็นทายทั้งหน้าดันไปทายทั้งหลังตัวพญายโกดิ แหม นี่ก็ปาด รถพญายหมอดคือเอาคักเถอะวะ คุณพี่น้องรถพญายหมอดว่ามันโชว์รูปมาโหลดเอ้าบัดไปเราสิเหาะไปเลย ติดเทอร์โบ โอ้นี่เขาให้หันหน้าเขาหากันแหม่ ไม่เฮ็ดดีแท้ ว่าแม่น คอนโด ป้าดหันหน้าเขาหันจวดจาดฟาดปึ้ม คนสวยเตียนมานานเนาะนี่เนาะคนสวย โอ้อีหลากลางเต็นท์มานาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเอ๊ะทุกมือคือบ่เห็นมันใส่หูปมานาเนาะ บ่ได้ใส่หูปมานาคือเก่า อัน ผ้าเขาเอิ้นผ้าปิดหน้าบ่ลูก เอา ใส่ละเต็นท์ลูกสาวอ้อมแอมสีแดงสีแดงแดง เอา พี่น้อง โอ้ผลเห็นแต่จอมสีสม สีแดงแดง ถือรีแพงสีแดงไว้ก่อน ห่วยพี่น้อง เต็นท์ลูกสาวอุ้งอิงบ่ท่านได้แอมอยู่เด้อพี่น้องครับ ครับ บรรยโกสุริโยบานทาจำได้ครับนี่ครับเอา ถ่ายให้เห็นสำนีก่อนพี่น้องครับเอาหลังคาเบิ่งก่อนพี่น้องครับ <laughs> เอาคลิปนี้ฝากไว้สำนีครับขอบคุณทุกการติดตามครับอัปเดตคลิปต่อไปให้เบิ่งครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการชมครับพี่น้องครับเอาสวัสดีครับผม